สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดไร่บนนะครับ เป็นวัดเก่าแก่อีกที่หนึ่งของเมืองกุยบุรีนะครับนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่แขกรับเชิญอีกแล้วนะครับ คือ
สวัสดีครับ ผมอาก้าหาเรื่องชัยครับ
นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมกับอาก้าก็จะพามาชม เรื่องราวประวัติความเป็นมาความเก่าแก่ของวัดไร่บนกุยบุรีนะครับอ่ะเดี๋ยวด้านหลังผมนี่ก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะด้านหลังนี่จะเป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์เก่าแก่นะครับ แต่ว่า เขาจะล็อกนะครับไม่ให้เข้านะฮะถ้าไม่มีพิธีอะไรเขาจะไม่ให้เข้านะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยอาก้านำเลยครับ อ่ะได้
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดไร่บนครับ ก็ สะดุดตามากเลยนะครับพระพระเจดีย์นะครับ
พระธาตุอ่า
คล้ายๆของวัดวังยาวเหมือนกันนะครับ ก็มาจาก สายเดียวกันนะครับ
นะฮะ
เป็นพระเจดีย์ของพระธาตุนะครับเอฟ
นะฮะ
ซี ไป
ตอนนี้หลวงพ่อกำลังทำเจดีย์อยู่นะครับ แต่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็มาร่วมบุญกันได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าทางหน้าดีกว่าอาก้าจะได้เห็นช้างด้วย นะ
เอาได้จ้ะ
เรามาร่วมบุญกันได้นะครับอ่าวันธรรมดามาเจอหลวงพ่อมาถวายก็ได้ครับไม่ก็ งานประเพณีงานบุญนะครับเนี่ยฮะ บุญใหญ่นะครับทำเจดีย์พระธาตุเนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ทางเข้านี้กันเลยนะครับ
ครับ
อ่า
ก็ นะครับเจดีย์นะครับนี่ช้างนะครับ
อ่า
ช้างนี่ทำไมถึงเป็นลูกช้างนะครับที่วัดเพราะว่าที่กุยบุรีนะครับ
มี
ก็เข่าช้างป่ากุยบุรีนะครับ เอฟ ซีครับนะ
อ่า ทางเนี้ยเป็น เมืองกุยบุรีไม่ใช่เป็นเมืองเสืออย่างเดียวนะครับเป็นเมืองช้างเลย
เมืองช้างนะครับ
ซาฟารีช้างเยอะมากช้างเยอะที่สุดในประเทศไทยครับเอาง่ายๆกุยบุรีนะฮะ
เรื่องจริงอะ
อันนี้เรื่องจริง
เฮ้ย
เออช้างแต่ซาฟารีเรานี่แหละช้างเยอะที่สุดต่างชาติอ่ะ
จะพาลงใต้ไปเที่ยวกุยบุรี
อ่า เนี่ยตอนนี้ก็มีพระให้เรามากราบไหว้ก่อนนี่ครับ เอฟ ซี ก็ต้องใช้งบมหาศาลนะฮะดูดิ ปีหนึ่งก็จะได้งบมาทำ แบบการร่วมบุญของ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยฮะ อ่ะนี่ งานวัด ไร่บนนะครับเป็นงานที่อลังการมากเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ แล้วก็จัดได้สวยงามมาก นะครับ เมื่อก่อนอ่าเล่าเมื่อก่อนหลวงพ่อนะที่เนี่ยจะมีที่ดินแค่สิบไร่
อ่ะใช่นะครับทีแรกนะครับมีประมาณสามสิบไร่นะครับแล้วก็โดนคลองบ้างนะครับลงเดินถนนข้างโรงเรียนบ้าง
เมื่อก่อน อ่าถนนข้าง
รอบๆวัดเนี่ยครับ
ถนนข้างนอกอีก
จนเหลือสิบกว่าไร่นะครับ
อ่า
แล้วตอนหลังหลวงพ่อเนี่ยเขา ได้แรงศรัทธาจากจากพุทธศาสนิกชนแล้วครับ
อ่า
ช่วยกันซื้อบ้างหลวงพ่อซื้อบ้างอะไรไปนะครับ
อ่าแล้วก็บริจาค แล้วแล้วก็ชาวบ้านบริจาคด้วย
นะ ใช่
ก็รวมตอนนี้เป็นห้าสิบไร่เลยนะครับ
อ่าประมาณห้าสิบไร่นะครับก็
จากสิบไร่ นะฮะไปถึงนู่นเลยนะครับ
เอ่อพ่อแบน
นะ
กับกับกับยายดำนะครับ
อ่าโอเค
สองสามีภรรยาคู่กันนะครับ
อ่า
ด้วยช่วยกัน
อ่ะโอ้ยเขาทำเจดูเอ้ยเขาทำเจดีทุกมุมเลยนะเจดีเล็กๆกันนะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาหลวงพ่อกัน นะครับ
ครับ ครับก็สวัสดีครับตอนนี้เรามาที่ ศาลานะครับศาลานี้แล้วก็ทางเข้านี่ครับก็จะเป็นสิ่งนะครับแล้วก็มีระฆังนะครับ
นะฮะระฆังล้อมศาลานี้เลย
ตอนนี้ เราก็มาที่ศาลาศาลาเนี่ย ศาลานี้นะครับก็จะประดิษฐานรูปของหลวงพ่อในกุฏด้วยนะครับ เอฟ ซี
นะครับก็มีเกจิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่ะนะครับองค์แรกนี่ก็เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ
นะครับ อ่า
เอฟ ซี ครับ
นี่องค์สองหลวงพ่อในกุฏ
องค์ที่สองนี้ครับก็เป็นหลวงพ่อในกุฏนะครับ
นะครับ
นะครับเอออันนี้เป็นพระพุทธนะครับ
แล้วอ๋อนั่นไง พระพุทธบาทนะ
ไหน
นั่นน่ะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับแล้วก็องค์ที่สาม อันนั้น หลวงพ่อวิชัยที่เขาพูดถึง
อ๋อเนี่ยนะครับ
จริงๆด้วยนี่ นี่ครับ หลวงพ่อวิชัย นะครับ
เจ้าวาดองค์เก่า
ใช่เป็นเป็นองค์ที่ พัฒนาทีแรกเลยนะครับเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วที่หลวงพี่วิชิตเขาได้บอกไว้
อ่ะ
นะครับ ครับก็ตรงนี้ก็เป็นหอระฆังนะครับแล้วก็มีพระแก้วนะครับแต่ไม่ใช่พระแก้วมรกตนะครับเป็นสีแดงนะครับ
สีแดง
เอฟ ซี ครับ
ก็จะมี
ก็ก็ต้องอยู่ในดุลพินิจ
นั่งอยู่ตรงพระ พญานาคสีเขียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเสียนเก้าเสียนครับ
มีเสียนนะ อ่าอันนี้หอระฆังอ่ะเดินขึ้นไปแล้วก็ลงไปข้างล่างเลย ตามกันมาเลยนะครับ นี่สวยงามมากนะฮะ
ก็ก็ยังไม่เสร็จนะครับหลวงพ่อเขาก็ติดกิจนิมนต์อยู่นะครับเอฟซี
ก็ นะครับ
ก็แต่ว่าเราก็ที่เจอกันแล้วนะครับนี่คือกุฏิที่หลวงพ่อก็อยู่นะครับ
แล้วก็เป็นกุฏเก่าแก่นะครับ กุฏใหญ่มากเลยนะฮะ นะครับ เอส่วนด้านนี้คือ
อ้าว แล้วไม่ทาง
ที่พักป่ะ นั่งเล่น
ไอ้ใช่ใช่ศาลาพักใจมั้ง
อ่าเราก็นั่งเล่นโหนี่ต้นอะไรไม่รู้อะ ต้นอินต้นจันทร์ป่ะ
ครับ เอฟ ซี ครับก็เดี๋ยวเราจะเชิญหลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อนะครับไปพาไปดู อ่าท่าเสด็จครับที่ของรอเก้านะครับ เอฟ ซี ครับ
อ่าเดี๋ยวฉันจะพาโยมไปดูท่าเสด็จ ที่ว่า ในหลวง ท่านเคยเสด็จเมื่อห้าสิบกว่าปี แต่ตอนนี้ได้สร้างท่าเสด็จไปแล้ว แล้วเดี๋ยวแล้วก็ที่ว่าตำนานของพญานาคที่ว่า ขึ้นในนั้นจะอ่าน
เชิญครับ
ป้าจะเชิญเลยครับ
หลวงพ่อนี่ตรงตรงนี้คือสร้าง
โยมเขาตั้งใจสร้างพระพุทธราชมาตั้ง
ครับ
แล้วก็สร้างฉัตรถวาย เป็นพระพุทธรูป
อ๋อ
ประจำหมู่บ้านพระประจำวัดของชาวบ้านหมู่หมู่บ้านเขาร่วมกันสร้างนะ
ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ยัง
อ๋อ
นะ นะเพราะเดี๋ยวจะต้องทำให้เสร็จจะต้องทำที่ตั้งพระพุทธรูปอะไรให้เรียบร้อย นะต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็นี่เป็นของคุณโยลูกสาวของคุณโยมแม่ละเมียด
แม่ละเมียด
อ่าแม่ละเมียดมาสร้างกันไว้
อ๋อ
มาทอดกฐินปีนั้นได้สี่ห้าแสนเลยก็สร้างพุทธรูปมา
อ้าวหลวงพี่ครับ แล้วแล้วแล้วตรงนี้คือ
ไม่นี่ต้นพิกุลเอาไว้ทำร่ม
ไม่ อ๋อ
นั่งเล่น
ครับก็ก็
นี่เจดีย์พม่า
นี่ครับ
พม่าเขาตั้งใจจะสร้างเพื่อ เป็นที่สักการะบูชา
นะครับอ่ะ
ของชาวบ้านพอดีฉันเลยทราบเรื่องก็เลยถวายพระบรมธาตุไปหนึ่งองค์
อ๋อ
ถวายแล้วก็ได้ขออนุญาตประชาชนชาวบ้านนี้นะกรรมการวัด ขออนุญาตพื้นที่เขา แล้วเขาก็อนุญาตให้สร้างได้ นี่งบของพม่าเขาหมดเลย
แล้วแล้ว ของพม่าหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ
เขา
ทีนี้ เป็นภาษาพม่านะครับผมก็อ่านไม่ออกน่าจะเป็นพระ
นี่ภาษาพม่าเขา
ครับ อ่ะคร่าวๆ
ใช่
พวกพวกพม่านี่ก็เป็นพวกช่างอยู่แล้วโดยปกตินะช่างเขาทำเนี้ยก็
พวกช่างใช่
เฮ้ยแต่เขานับถือ
รวมคนมา
นั่นแหละ
เขาเคร่งครัดภาษาเราอีก
ใช่เขางานบุญเขานี่
นั่นแหละ เขาทำได้ดีอ่ะ ทีนี้ช่วงเนี้ย ของเขาสร้างหมดแล้วแต่ว่ามาถึงหมูดองแล้วแต่ยังเข้าประเทศไม่ได้
หมูดอง
หมูดองดานสิงคอน
โอ้
เอาข้ามมาไม่ได้ตอนนี้
ยังเข้าไม่ได้
อ๋อ
ต้องรออยู่
ก็พ่อนี่นี่อันนี้นี่นี่คือต้น แหม
อันนี้เรื่องสิรินธร
เหลืองสิรินธรนะครับ เอฟ ซี ครับร่มเย็นมากครับ เอฟ ซี ครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอต้นไม้ที่ว่า หลวงหลวงหลวงพ่อหลวงพี่บอกไว้ว่ามีสามต้นที่อยู่ในภาพที่ว่า ตอนที่ในหลวงรอเก้าเสด็จนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าต้นไหนมั่งนะครับ
อืม
อะไรก็จะมีที่นั่งด้วยนะ
นั่นแหละ
เนี่ยอันนั้นพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศเขามาถวายกัน
นู่นนะ
นี่
เฮ้ย
นกนกแก๊กนกแก๊ก
นกเงือก
นกแก๊ก
เอฟ ซี ครับ
นี่นกเงือกนก
นั่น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  เอฟ ซี ครับ
เดี๋ยวเขาก็กลับมา
ตรง มีมีอยู่นี่มีรังอยู่นี่เอฟ
อยู่นี่แหละ
ซีครับเราเจอนกเงือกครับสองตัวแล้วก็ ที่ตรงไหนที่มีนกเงือกนะครับจะอุดมสมบูรณ์มากเหมือนชื่อวัดนี้อุดมพระลารามวัดไร่บนครับ
อุดม
เฮ้ย
สมบูรณ์จริง นกเงือกบินผ่านไปตะกี้เองโอ้โห
อันนี้คือ
เขาอยู่ในนี้
หลวงพ่อครับอันนี้คือศาลาเลยครับเรื่อง
นี่แหละศาลาที่ว่า เจ้าพ่อแม่ตะเคียนทอง
ตรงนี้
นี่แหละ
อ๋อ
นี่นะฮะ
นี่
ก็จะมีชื่อบนศาลาด้วย
นะครับแล้วก็
มีชื่อของเจ้าแม่เขา
อ๋อแล้วก็มีหลายหลังด้วยนะ
มาไหว้สักการะตรงนี้เลยครับหรือว่าอ๋อนี่เลย
นั่นแหละ ใช่ มาถวายบนนี้เลย
เนี่ยตอแม่ตะเคียนอยู่นี่ไง
ใช่เนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยมาไหว้กัน
เนี่ยตอไม้ตะเคียนอยู่เนี่ย
นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน แล้วใครเอาไก่มาวาง
เออมีไกลจริง
ไก่จริง
อุ้ย นี่นี่ด้วยหลวงพ่อแล้วท่าเสด็จอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยคือท่าเสด็จ
เราไปดูใกล้ๆกัน นะครับท่าเสด็จนี่ที่ที่หลวงพ่อบอกว่านิมิต หรือว่าอะไรที่ว่าเห็นพญานาค
เอาที่เห็นพญานาคนั่งอยู่ตรงนี้เลย
ท่านี้เลยนะครับ
ใช่
ครับท่านี้เลยใช่ไหม
ตรงตรงท่านี้นะครับ
ใช่
อ๋อไอ้ตรงนี้คือท่าเสด็จนะครับเอฟ
ท่าเสด็จ
ซี จากที่หลวงพ่อบอกผมเมื่อกี้นี่นะครับผมก็ไม่รู้แล้วครับเพิ่งรู้นี่แหละครับ แล้วแล้ว หลวงพ่อครับนี่
นี่ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ที่เขาเอาเอามาดูแลพระเจ้าแผ่นดิน
โอ้ครับ
รัชกาลที่เก้ากับพระราชินีสมเด็จแม่
อืม
นี่แหละเทวดาประจำองค์ของท่าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเสียน
เจ็ดเสียน
เจ็ดเสียนเจ็ดเสียนอ๋อ นะครับ
ตรงนี้คือท่าเสด็จ ที่ในหลวงท่านเสด็จมา แล้วลงมาวักน้ำอาบน้ำตรงเนี้ยโดยที่ว่าพระราชินีล้างหน้าตรงนี้นะ
นะครับ ครับอ๋อ
สมัยก่อนเป็นต้นไม้ล่ม
สมัยก่อนเป็นต้นไม้นะครับ เอฟ ซี แต่ว่าเรานะครับเดี๋ยวหลวงพ่อเขาอายุเยอะแล้วนะครับ
ข้าวของเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป
ใช่
เพราะว่าเปลี่ยนไปแล้วต้นไม้ต้นไร น้ำพัดไปหมด
เอาแล้ว ต้นไม้สามต้นที่ว่า
นู่นน่ะ ต้นใหญ่สองต้นนั่นนะที่
ต้นใหญ่สองต้นนั่น
ใช่ เนี่ยฉันนั่งตรงเนี่ยพี่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
นี่นี่นี่ อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
เนี่ยนั่งตรงนี้เลยพิงนี่
อ๋อ
เนี่ยพิงนี่แล้วนั่งมองเห็นพญานาคขึ้นเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย นั่งตรงเนี้ยคัดนั่งสมาธิอยู่
อ่าแล้วตรงท่าเสด็จเนี่ยแล้วพญานาคที่จะว่าจะสร้างตอนตรงไหนครับ
สร้างตรงนี้เลย
หมายหมายความว่าเอ่อ
ใช่ทำพญานาคลงไปนี่
ลงมานี่หัวขึ้นนี่
ใช่
อ๋อ
ศีรษะขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะย้ายพญานาคเนี่ย เทวดาพญานาคมาไว้ด้านข้าง
อ๋อ
นี่ทั้ง
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พญานาคเหรอ เป็นเป็น
พญานาคเฝ้าท่าเสด็จ
เป็นตนหรือเป็นตัวหรือเป็นอะไรครับ
เป็นตัวนาค
อ๋อ
สีดำหลวงพ่อทำสีอะไรครับ
จำจำนวนจำนวน
ก็นี่อยู่ที่ราชการเขากำหนดเขาว่าน่าจะเป็นสีออกแดง
อ๋อเนี่ยนะฮะแต่แต่นิมิตเห็นสีดำ
อ๋อ
ๆใช่
อ่าหลวงพ่อนิมิตเห็นสีดำ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ สองสองสองตัวใช่ไหมครับ
สองเห็นตัวเห็นพญานาคเดียว
แต่ว่าตอนที่จะสร้างเนี่ยครับ
แต่ถ้าสร้างนี่สร้างสองตัว
มันราวบันไดนะครับอ๋อครับหลวงพ่อครับแล้วไอ้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับตอไม้ตอตะเคียนเนี่ยที่ว่าเจอนะครับหลวงพ่อเจอที่ไหนครับ
ใช่ เจอที่เขื่อนยางชุมแล้วตัวเจอพวกเทวดาเขาเรียกแม่แม่นางตะเคียนนะเจอที่นั่นเลย
ที่ไหนที่
ที่วางไว้ตรงนั้นแหละ
อ๋อตรงตรงตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ
ใช่ ใช่
อ๋อนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
แล้วจึง
นะครับ
แล้วเกิดเหตุอาเพศ
ทำไมครับ
เพราะว่าเอาแม่ตะเคียนมาหลงแล้ว และท่านก็บอกว่าจะต้องสร้างศาล
อ๋อ
ที่สักการะบูชา
ไม่ได้สร้างกันวางไว้เฉย
มาวางเฉยๆไม่ได้
อ๋อแล้วก็มีศาลเล็กๆหลายศาลเลย
ใช่ที่ก็สร้างเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาร่วมเป็นเจ้าภาพ
อ๋อนะครับ
แล้วก็มี ตาม ที่ท่านสั่งโดยเฉพาะคนที่นำมาเป็นเจ้าภาพใหญ่จริงๆคือสจตี
อ๋อ
สจมานพตั้งบูรพาจิต แต่พอ ทำศาลตรงนี้แล้วทำสระนำแล้วอะไรแล้วจะมีคนใหญ่ๆมาวัด คนที่ระดับ พวกอธิบดี ในช่างชลประทานของประจำ กระทรวงมหาดไทยกระทรวง สหกรณ์เกษตรและสหกรณ์